ขณะนี้เราก็ <coughs> อยู่ที่วัดท้าวโคตร ตำบลในเมืองอำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งวัดท้าวโคตรแห่งนี้ก็ อยู่ใกล้ๆกับวัดชัยนาที่ผู้บรรยายได้ จำพรรษาอยู่ <coughs> ซึ่งวัดท้าวโคตรแห่งนี้ก็ มีท่าน พระครูวรวิริยคุณ ซึ่งท่านก็ <coughs> เป็นเจ้าอาวาสอยู่ ณ วัด ท้าวโคตรแห่งนี้ ท่านพระครูวรวิริยคุณหรือ ท่านพระอาจารย์ประโมท บ้านเดิมของท่านก็อยู่ที่ อำเภอนาทวี จังหวัดสงขลา แต่ท่านก็มา <coughs> จำพรรษาที่วัดท้าวโคตรแห่งนี้หลายพรรษาแล้ว ในปัจจุบันก็ได้เป็นเจ้าอาวาส วัดท้าวโคตรดังในปัจจุบัน ด้านหน้าของเราก็เป็น อุโบสถ หลังเก่า ซึ่งมีพระองค์ใหญ่ ประดิษฐานอยู่ณ ในอุโบสถแห่งนี้ นี่ก็คือ อุโบสถหลังเก่า ซึ่งมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ ประดิษฐานอยู่ใน อุโบสถหลังเก่าแห่งนี้ ซึ่งวัดท้าวโคตรแห่งนี้กับ วัดชัยนาก็ เปรียบเสมือนกับวัดพี่วัดน้อง มีอะไรก็ ต้อยตีอาศัยซึ่งกันและกันเวลามีกิจนิมนต์ก็ แบ่งปันซึ่งกันและกันแล้วก็วัดติดกัน แต่สมัยก่อนก็วัดชัยนาก็เป็นโกดัง เก็บศพ <coughs> ของวัดท้าวโคตร วันนี้เราได้มาเยี่ยม <coughs> มาเยือนวัด ท้าวโคตรแห่งนี้ ด้านหน้าโน้นก็เป็น <coughs> เจดีย์ ของวัดท้าวโคตร ซึ่งตอนนี้ก็เจดีย์นั้นก็ได้ หักพังลง ด้านหน้าก็ ที่เราเห็นเป็นสีชมพูนั้นก็เป็น โรงเรียนวัดท้าวโคตร <coughs> โรงเรียน เทศบาลวัดท้าวโคตรก็ มีนักเรียนจำนวนมากครูบาอาจารย์ก็มีจำนวนมาก แล้วที่เห็นด้านหน้า <coughs> นี้ก็เป็น พระอุโบสถหรือว่าเป็นอุโบสถ <coughs> หลังใหม่ ด้านหน้าที่เราเห็นนี้ก็ <coughs> เป็นอุโบสถหลังใหม่และก็หลังใหญ่ ได้ <coughs> เราก่อสร้างขึ้นมาใหม่ แทนอุโบสถหลังเก่า นี่ก็เป็น บริเวณลานวัด นี่ก็เป็นซุ้มประตูทางเข้า มาภายในบริเวณของวัดซึ่ง ก็ติดกับถนนราชดำเนิน ติดถนนราชดำเนินอันนี้ก็ <coughs> เป็นซุ้มประตูของวัดท้าวโคตร นะ ซึ่งติดกับวัดถนนราชดำเนิน อันนี้ก็ภายในบริเวณ ของวัด ซึ่งก็มีทรายขาวสะอาด แล้วก็มีต้นมะพร้าวพอได้ ต้นไม้ร่มรื่น ด้าน หน้าที่เราเห็นนี้ก็เป็นโรงเรียน ชุบธรรมวิทยา โรงเรียนชุบธรรมวิทยาก็มีตั้งแต่อนุบาลจนถึง ประถมปีที่ 6 ก็มีนักเรียนมากพอสมควร อันนี้ก็ <coughs> เป็นอาคารพระศรีวลีนะ เป็นอาคารพระศรีวลี ซึ่งพระศรีวลีก็ประดิษฐานอยู่ในณอาคารแห่งนี้ <coughs> ด้านหน้านี้ก็ เป็น ศาลาเป็นศาลา นี่ก็เป็นศาลา ปฏิบัติธรรม ศาลาปฏิบัติธรรมมีกิจกรรมอะไรมี <coughs> เทศกาลอะไรก็ได้ อาศัยศาลา ปฏิบัติธรรมแห่งนี้ <coughs> ได้ ทำกิจกรรมใน ทางพระพุทธศาสนาอันนี้ก็เป็นศาลาอเนกประสงค์ก็ว่าได้ศาลาปฏิบัติธรรม ด้านหน้าก็ <coughs> เป็น หอกลอง ด้านหน้าเป็นหอกลองและก็หอระฆัง ซึ่งด้านหน้านี้ก็เป็น กุฏิเป็นกุฏิเจ้าอาวาส ที่เราเห็นด้านหน้าที่ อยู่ด้านหน้ารถนะก็เป็น บริเวณ <coughs> กุฏิ <coughs> ของเจ้าอาวาส ซึ่งใน สมัยการก่อนนี้ วัด ท้าวโคตรแห่งนี้ก็มีชื่อเสียงนะมีชื่อเสียง <coughs> โด่งดังในด้านของ สถานแห่งการ ประพฤติแห่งการปฏิบัตินะสมัยก่อนก็มี ผู้ที่มาประพฤติมาปฏิบัตินะเจริญกรรมฐานเป็นจำนวนมากนะเมื่อเอ่ยชื่อ เอานามไอนามถึงวัดท้าวโคตร ก็จะคนจะรู้จักกันในนามของวัดวิปัสสนากรรมฐาน <coughs> แต่สมัยต่อมาก็ วัดชัยนานะวัดชัยนา ก็ ได้ก่อสร้างขึ้น ชื่อเสียงก็เลยไป รู้จักในนามของวัดท้าวโคตรแต่ว่า วัดชัยนาก็เป็นส่วนหนึ่งใน ของวัดท้าวโคตรในปัจจุบันวัดชัยนาก็แยก ส่วนหรือว่าตั้ง เป็นชื่อของวัดชัยนา เองแยกออกจากวัดท้าวโคตร <coughs> เพราะฉะนั้นใน วัดท้าวโคตรแห่งนี้ปัจจุบันท่านพระครูวรวิยคุณก็ได้พัฒนา ต่อจาก ท่านเจ้าวาดองค์เก่าได้สร้าง <coughs> อาคารอเนกประสงค์ขึ้นได้สร้างอาคารเศรษฐปราโมทย์ขึ้นและก็ได้สร้าง สิ่งต่างๆโรงครัวชั้นใหม่อะไรต่างๆก็ ท่านเจ้าวาดองค์ใหม่ก็ได้ก่อสร้างพัฒนาขึ้นวันนี้ได้มาเยี่ยม นมัสการท่านและก็ได้ <coughs> ชมบริเวณภายในบริเวณวัดของวัดท้าวโคตรแห่งนี้ก็น่าชื่นชมในความสามารถแห่งการดูแลปกครองของท่านและก็ให้เกิดความสะอาดสวยงามต่อไปนี่ครับ